อุ้ยทำอะไรนั้นภูภูให้ป๋าป้าดูอะไรนะภูขาภูให้ป๋าป้าดูช่างบ้านสร้างบ้านใครสอนภูช่างบ้านครับให้ครูช่างบ้านครูใครสอนภูช่างบ้านครับสอนภูช่างบ้านค่ะใครสอนภูชอนเองเห็นผู้เก่งขนาดนั้นเลยหรอไหนผู้เก่งยกมือเก่งที่ chiếu chí chiếu bắn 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 你也不安生。